จิโม่เหรอเฮ้ย นั่นมันไข่นี่ โอ้ ไข่ใหญ่มากเอาไปลงน้ำทำไมอะน้ำจะเน่าเอานะ น้ำจะเน่าแล้วยังไง เฮ้ย
pandakookkook ฝากทุกคนกดติดตามช่องพี่กุ๊กกุ๊กตรงนี้นะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน พี่กุ๊กกุ๊กนะคะ และนี่ก็ panda เย้ panda โอ้โห วันนี้นะคะ เราจะมา react คลิป TikTok ใช่ไหม panda นี่วันนี้นะคะ คลิปที่จะ react นะคะ จะเป็นคลิปอะไรนะคะ ก่อนจะไปดูนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ถ้ากดแล้วก็ไปดูกันเลย อุ๊ยตัวอะไรอะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ อันนี้มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรงูใช่ไหม มันเหมือนงู
ไม่ใช่มั้ง
ก็งูเนี่ย
เอเลี่ยนหรือเปล่า
เอเลี่ยน
เออเนี่ยมีบ้านข้างหลังเนี่ยเห็นไหมบ้าน ใช่หรอ
ไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรของตกแต่งเนี่ย
อ๋อบ้านจำลองเหรอ
นี่เฮ้ยเขาโผล่ออกมาจากดินอุ้ยแล้วก็มุดเข้าไป แล้วโผล่ออกมาได้ด้วย
เหมือนเต้นระบำเลยอ่ะ
โอ้ เหมือนไส้เดือนอะดูไปมันก็มีความเหมือนไส้เดือนเหมือนกันเนาะ นี่ไงในคอมเมนต์นะคะเขาบอกว่าเป็นปลาไหลสวนลายจุดเป็นปลาไหลที่เล็กที่สุดในโลก
โอ้ ถ้ามาทอดกรอบนี่มัน จะกินได้ไหมเนี่ย เป็นแท่งๆเลยอะ
เหมือนเป็นแบบป๊อกกี้
เป็นฟราย เออพ็อกกี้
เฮ้ ต่อไปคลิปที่สองนะคะ ตัวอะไรอ่ะ เฮ้ยทำไมเหมือนเบคอน ว้า เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
พ่นใยได้เลยอ่ะ
มันเหมือนไอ้นั่นน่ะใยไม้อ่ะเหมือนสไปเดอร์แมนปะ
รากไม้ เหมือนสายฟ้า
ไอ้เดี๋ยวถ้าสังเกตดีๆไอ้เส้นใยตัวเนี่ยเหมือนพยาธิเลยทุกคน เดี๋ยวนะ
อี
เหมือนพยาธิตัวตืดเหมือนพยาธิที่มันอยู่ชอนชัยในร่างกายของคนเราอ่ะ เฮ้ยขนลุก ขนลุก ขนลุก
อวสานอาหารเย็นเลยเนี่ย
ขนลุกอะทุกคนจริงนะดูแล้วแบบมันมีความแบบ
ขยะแขยงอ่ะ
มันมีความขยะแขยงอะ ในนี้เขาบอกว่า หนอนริบบิ้นปล่อยใยหนอนริบบิ้นปล่อยใยนะคะ หอยหลอด เขาบอกว่าจากสมุทรสงคราม
เดี๋ยวก่อนมันปล่อยอย่างอื่นไปด้วยหรือเปล่า
ต่อไป อันนี้จะเป็นเกี่ยวกับการทำคลอดนะคะ เดี๋ยวนะ เขาดึงออกมาจาก จิโม่เหรอ เขาดึงลูกมันออกมาจากจิโม่อะ
ไม่ใช่มันทำไมมันเยอะอย่างนี้ล่ะ
มันดึงออกมาได้เหรอ
คนแกล้งหรือเปล่าเยอะขนาดนั้นตัวไม่พองเลยเหรอมันลูกโป่งเลย
นั่นน่ะสิ กระต่ายไม่ได้ออกลูกเป็นไข่เหรอ
บ้าแล้วกระต่ายเอาไปใคร
เดี๋ยวมาดูอีกคลิปหนึ่งนะคะ เนอะ ค่อยๆดึงดูสิทุกคนเขาค่อยๆดึงออกมา นี่นะคะเป็นคุณเจที่ใส่ท้องคนบักเอกเลยวู้ค่อยๆดึงเอ๊ะเดี๋ยวนะขอพอดแป๊บนึง
ไม่ใช่แล้วล่ะ
ทำไมคลิปนี้ กระต่ายขนเยอะมันไม่ใช่กระต่ายที่มันเพิ่งเกิด
ใช่ มันต้องตัวเปียกนี่สิ
ใช่
ออกมาจากโลกอะไรเงี้ย
แกงเราเปล่า
ต้องมีเหมือนคนเล่นมายากลน่ะที่มีคนปล่อยออกมาจากนะใต้ผ้าสีฟ้านั่นแน่ๆ
โอ้ใช่วิทุกคนคิดว่าคลิปนี้เป็นเรื่องจริงหรือไม่นะคะช่วยทิ้งคอมเมนต์มาด้วยนะคะ เดี๋ยวนะกระต่ายต้องออกลูกเป็นตัวหรือออกลูกเป็นไข่ เฮ้ย นั่นมันไข่นี่ ไข่
แล้ว ตัวอะไรน่ะ
กระต่าย ทุกคน เดี๋ยวนะ เนี่ย ไข่อะอยู่ในหัวกระต่ายกระต่ายออกลูกมา เป็นไข่ใช่ไหมสรุป หรือยังไง
ไม่น่าใช่มั้งโดนแกล้งแล้วเนี่ย
เหรอคอมเมนต์ไม่มีคนบอกเลยอ๋อนี่ไงเขาบอกว่าแรบบิท ไม่ได้ออกลูกเป็นเอกนะคะ ใช่ไหม
คนทำคลิปแกล้งแน่เลย
ใช่ เชื่อไม่ได้เชื่อไม่ได้นะคะทุกคนอ่ะเรามาดูคลิปต่อไปโอ้
อันนี้ยิ่งไม่ใช่ใหญ่ละ
ไข่ใหญ่มาก
อันนี้มันไข่นกกระจอกเทศนี่
โอ้เดี๋ยวนะ ไข่ใหญ่มาก ถ้ากระต่ายออกลูกเป็นไข่อย่างนี้คือจีโมคุณแม่แบบฉีก พี่ตะกล้องว่านี่มันคือไข่อะไรคะ
ไข่นกกระจอกเทศที่เคยกินอยู่เมื่อก่อนน่ะเก็บมาทำไข่ดาวประจำเลย
โอ้โหใหญ่มากเลยสิ
ใช่ถือว่าเล็กนะเมื่อก่อนพี่กินไข่ไดโนเสาร์นู่น
โอ้ยเขาสวยมาโอ้ เฮ้ย ออกมาทีละ5-6 ตัวเลยเหรอโอ้โอ้ โอ้ เดี๋ยวนะ สงสารตัวนี้มากเลยอ่ะ
คอหักนะมั้งนะ
มันสูงมากเลยอ่ะเขาไม่น่าปล่อยออกมาที่สูงอย่างนี้เลยอ่ะนี่ว่าไม่ใช่เรื่องจริงกระต่ายไม่น่าจะออกมาเยอะขนาดนี้คลิปต่อไปเกี่ยวกับเสียงใช่ไหม
นั่นน่ะสิ
เสียงของสัตว์นะคะอ่ะ
อ๋อเห็นไก่
ไม่ใช่ อันนี้ไก่ลูกไก่สีเอง ตัวอะไรอ่ะ เฮ้ย ทำไมเสียงเหมือน เดี๋ยวนะ นี่ตัวอะไรกบเหรอ ทำไมเสียงเหมือนอะไรอ่ะ เสียงเหมือนเด็ก เสียงเหมือนตัวอะไรสักอย่างที่มันแบบเอ๊ะอย่างเงี้ย
เสียงมันเครื่องตัดหญ้า
อ๋อใช่เสียงมันเครื่องตัดหญ้า อ่ะมาดูอีกรอบ
ใส่ถ่านหรือเปล่า มันกบใส่ถ่าน
เหมือนกบใส่ถ่านไม่ใช่ละ โอเค ดูคลิปต่อไปนะคะเสียงอะไรอีกเขาบอกว่าถ้าแมวได้ยินเสียงนี้จะมาปกป้องเรา จริงเหรอไหนดูสิ เสียงอะไรอ่ะ เหมือนเสียงงูอ่ะ อุ้ย แมวตัวนี้มาปกป้องจริงด้วย อ่ะ
ไม่ใช่มั้ง
นี่แล้วดูแมวตัวนี้ เนี่ยเสียงงู โอ้ <laughs> ก็มาเด้พร้อมบวกก็มาดิครับโอ้ดูดูดูโอ้ ตัวงอเป็นกุ้งเลยเฮ้ยแสดงว่าเสียงนี้มันต้อง มีอะไรที่แบบทำให้แมวรู้สึกตกใจกลัวใช่ไหมคะ มันเหมือนเสียงงูอะทุกคน เหมือนเสียงงูนะถ้าฟังดีๆ อย่างนี้ เราต้องลองแล้วแหละเดี๋ยวไปเอาแมวมาก่อน
A few moments later.
นี่ทุกคนเราเอามาแล้ว
Wow.
แมวเหี่ยวจัง เอาแล้วนะคะเดี๋ยวเรานะคะจะให้เหี่ยวฟังเสียงนี้นะคะดูซิว่าจะมีปฏิกิริยาอย่างไร
<laughs>
ไม่เห็นปกป้องเราเลยอ่ะ
กลับเข้ากระเป๋าต่างหาก
แล้วดู panda สิ แสดงว่าไม่ได้ผล
ใช่
อีกรอบนะคะรอบสุดท้ายเอานะ ปกป้องปกป้องฉันปกป้องฉัน เหยียบ เหยียบมือถือคลิปสุดท้ายนะคะอันนี้เป็นอะไรอ่ะปลาที่แบบตายแล้วตากแห้งเงี้ยเหรอ นี่เห็นไหมแข็งเขี่ยไงก็แบบมันตายแล้ว ตายแบบเน่าๆด้วยอ่ะน่าจะไม่มีชีวิตละ เอาไปไหนเอาไปลงน้ำทำไมอ่ะน้ำจะเน่าเอานะ น้ำจะเน่าแล้วยังไง เฮ้ย ปลามีชีวิตรอด ได้ยังไงอ่ะ
นั่นน่ะสิ
มันตายแล้วไม่ใช่หรอ
หรือแค่ช็อกเฉยๆ หรือแกล้งตาย
ป้ามีแกล้งตายด้วยเหรอแต่เขาอะ
ใช่ พอโดนน้ำมันก็รีบหนีไปเลยไง
จริงเหรอแต่เขาเอาขี้ดินขี้โคลนทาจนมันแบบเหมือนตายแล้วอะ
หรือว่าเขาขี้ดินทาแล้วไปตากแห้ง
โอเคนะคะทุกคนเป็นไงคะคลิป React TikTok ชอบกันหรือเปล่าเอ่ยวันนี้นะคะพี่กุ๊กกุ๊กก็ไปแล้วนะคะถ้าอยากให้ดูคลิปอะไรหรือว่าอยากทำคลิปอะไรนะคะก็ช่วยทิ้งคอมเมนต์บอกด้วยนะคะจะหาแล้วก็จะทำให้นะวันนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย panda โอ้โอ้โอ้ยเตะทำไมเนี่ยเจ็บนะ